มันคืออะไร
เพิ่งรู้วะเนี่ยเออพวกชักเป็นเมื่อกี้เองมาคุณเห็นเองนี่ไหม
ผีไม่รู้
ถ้าผมที่เคยดูเนื้อเรื่องมามันเหมือนจะเป็นไอตัวบอก status ไหมหรือบอกพันธุ์พืชมันอะ
นะครับ น้ำ
นี่เกมอนจะได้เปล่า
ดับ ดับ
จะตีเลย
ผี
เฮ้ย
เห็นนะว่าน่ากินอ่ะมันเหมือนมีน้ำหวานด้วย
นี่ดู
อะไรอ่ะ
อัตรา การพุ่งระบบจุจุเปิดเอาปัตโตโตโก
เอาไหมผมเอาไหมผม
เดี๋ยวแป๊บนึงโปเกมอนคุณก็เห็นได้ผมรู้ว่านี่ดูไก่ใครไม่รู้ครับกากมาก
ไก่ใครเหรอไม่รู้จักเลยอ่ะ ผมขอได้ไหมอ่ะไก่พวกเนี้ยคือผีขอ
เออเอาไปกินเลยนะ
ใช่ไก่ใครไม่รู้ช่างเถอะกินดีกว่า
ไม่ได้อะเป็นของคนไหนไม่รู้นะ
อย่าบอกนะเพื่อนผู้ช่วย
ไม่ใช
เพื่อน่ของผีแน่ๆกลิ่นสาบสาแบบนี้ใช่เลย
ไม่
เพื่อนผู้ช่วยมันทุเรศไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวขอถามหน่อยเพื่อนผู้ช่วยมันเป็นยังไงนี่
คนละคน
บอกดิบอกดิ
เป็นคนอย่างนั้นที่คุณคิดนั่นแหละ
ทุเรศใช่ไหมมันปัญญาอ่อนหน่อยใช่ไหมมันทุ
ไม่ ไม่
อ้าวทำไมไม่กดให้ผู้ช่วย
หนักกว่านี้ครับ ไปแล้ว
โอเค
ไปแล้วจากลา
ทำไงอะคุณ
ทำไงก็มาบวกกับพวกไอ้นี่ไง explosion เอ้า
โอ้คุณโคตรโหด เป็นล้านอะ ดูดิคุณดูยังไงอะดูให้หน่อยดูให้หน่อย
explosion แป๊บนึงครับคุณก็ดูไปเลยหนูไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าผมเห็นเลขมันเยอะมากเลย
โอ้ยเกิดมาพวกนี้ตีอย่างเดียว โดนผมแน่โดนแน่โดนซวย
ไก่ต๊อกน่ากิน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 
โดน สบ เฮ้ยใครจะตายอ่ะ
ไก่ต๊อกน่ากินจังเลย
ไม่
อีหยังเหรอ
ไม่จริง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 เอ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่ ไม่จริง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 เขาจริงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นไม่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 มีทางไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทางไปไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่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 จริงไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ทำไมเหมือนเป็นดู
เดี๋ยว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 มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
คุณมันมีอีกตัวนึงอะเป็นสีเหลือง นางน่ารักกว่าตัวดีดูนี่
ไม่ไม่
ตัวนี้น่ารักกว่าตัวที่คุณจับได้
ไม่ เออ
น่ารัก
ไม่จริงใช่ไหม บอกฉันหน่อย
มาบาครับ เป็นไรสัตว์เลี้ยงคุณตายไหม
ไม่จริงทำไมแกมาถึงมาตายวันนี้
ทำไมแถวนี้มันแปลกๆวะ สัตว์เลี้ยงคุณมันตายง่าย คนเรามันไม่มีอะไรที่จะตายเราจะไปแล้วก็คุณไม่รู้เรื่องเลยมันงอนเลยงอน
เออ
มันเป็นไปกระจูที่คุณต้องเข้าใจ
เราต้องมาจากลาวันนี้ สั่งน่าเศร้าเหลือเกิน
คุณต้องเข้าใจ
มาเดี๋ยวไปทำทรงเอง
คุณมันตัวอีหยังนี่ มันหอย
มันคือตัวหยังครับหน่อย
เป็นหอย
มันหอยมันเป็นมีด้วยหรือมันที่เป็นหอยหรือมีวะเนี่ย
หอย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 
นี่ทำแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ฉันคิดถึงนายจะจำไว้ให้ได้
คุณหอยอีหยังนี่มันจับยากเหมือนแบบนี้
มันเมลผม มาแล้วก็ไป
เอาไปหลายๆตัวดีกว่าน้องน่ารักดี
แล้วเมื่อไหร่ผมจะขุดเหมืองเนี่ยเหมืองก็ไม่มีเลยเราอยู่ที่สถานการณ์ดานมากรู้ไหมผู้ช่วย
อ๋อโอเคโอเค
เออ ไม่จริงมันไม่จริงใช่ไหม
ไปหอย โอ้ยคุณผมมีหอยด้วย
หาโปเกมอน
หอย หอย
โปเกมอน คุณมีหอยแล้วคุณเอาไปกินเหรอ
หอย หอย มันตัวเล็กเท่าอุจจาระ
อุจจาระเหรอ อีอยู่คนเล่นเลย
เล็ก ผมบอกเลยว่าเล็กเท่าเล็กเท่าเล็กกว่าไก่ต๊อก เล็กกว่าค้างคาว เล็กกว่าไอ้หนูที่อัปเดตมาด้วย
น่ากลัวน่าจะนะ
เล็กมาก
มันเล็กขนาดไหนวะน่ะ
แล้วมันก็ตามันตัวเหมือนขี้อ่ะ
โอ้คุณยังบูลลี่มันนะ
<laughs> ตัวน่ารักอ่ะ
โอ
แต่น้อง้น่ารักนะ
บอกฟังอย่างงี้มันไม่ได้เรียกโปเกมอนดีกว่าเรียกปีศาจดีกว่าเนี่ย
คุณมัน คุณระวังนะมันงับมันงับมันงับ
งับหัวเลยเหรอ
ใช่ มันงับหัว
ผมเศร้าคุณ
ทำไมไม่งับจ้าใช่ไหมคะ
มีเอเนจีผมหมดตัวแล้วหมดหลอดแล้วอ่ะ
คุณ
มาหาตอนอะไรอีกแล้วเนี่ยโปเกมอนคือมันอยู่ไกลมากเลยนะไม่ใช่อยู่แบบมันใกล้ง่ายตรงนี้
มา
นี่เห็นไหมโปเกมอนหนึ่งตัว
จับได้แล้วอ่ะ
จับเยอะยังเลยอ่ะ
ผมจับงู
แล้วทำไมเสียงคุณเปลี่ยนไปนะ
ฮะ
คุณไม่ใช่ผีแล้วเหรอ
ผีสิแต่ว่าผีดัดเสียงผีแสบคอแล้ว
ผีเสียบคอไปผม
ผีได้งูมา
ฮะผีได้งูมาอ๋อ
ผีได้งูมาแต่ว่าหอยผีไปไหนแล้ว
มันรับได้มั้ง
มาได้แล้วมั้งเอาช่างเถอะ
ผมต้องการโปเกมอนที่ดีกว่านี้
เราจะไปเลี้ยงเรื่องนะ
ดีกว่านี้
หอยผีไปไหนแล้วหอยผี
มัน ไม่จริงใช่ไหมผู้ช่วยที่มันจะมา
อ้าน้องตัวเล็กเกินจนผมหาไม่เจออะ
ตายง่าย
น้องตัวเล็กมากเดียวอ่ะน้องใหญ่
เออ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 
คุณ
อย่างน้อยโอ้โอ้
มาดูหอยผมแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน
มาดูหอยผมแล้ว มาดูหอยผมแล้ว
เออ
มาดูเลยผมพามาบ้านแล้ว
เดี๋ยวตาพี่บ่าว
คุณตอนนี้ผมกำลัง
ตีมันเลยหนูตีมันเลยตีมันเลยตีมันเลยตีมันอีกตีมันตายไปเลย
หลักไม่ไม่
ไอ้ เอ้ยไอ้หนอนนี่
ช่วยไม่อยู่ไม่ช่วยกันเดี๋ยว
เอ้
ผู้ช่วยปลาหอยมาแล
ย เอ้ย bro
้
แกไม่มี
ว
skill
ผู้ช่วยพาหอยมาแล้ว
regen ไร้ขีดจำกัด
ผู้ช่วยพาหอยมาแล้วผู้ช่วยพาหอยมาแล้ว
กลางเลยฮะ
ผู้ช่วยบอกผู้ช่วยพาหอยมา
เอ้ยจะไปหนีไปไหน อุ้ยขอโทษครับหนู
แล้วผู้ช่วยบอกผู้ช่วยพาหอยมา
เอามาทำไมอ่ะ
เอามาเล่น
นั่นทำไม
น้องน่ารักกะน้องเหมือนหนูที่ตัวสีม่วงน้องน่ารักมากคุณมาดูเถอะ
เดี๋ยวก่อนจะไปดูผมขอจับเพื่อนเมื่อได้ไหมครับ
สีดีแกเวอร์ดิอู้เจ็บโอ้
เพราะนี่ผมกากมากก็กากเลย
โห วิ่งโคตรไวอะ
ฮะ เฮ้ยเอาจริง
ไอ้ยา
มันก็ไม่แบบทุกตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่มันวิ่งไว โอ้ยมันวิ่งไวอะ
ยิ่งกว่าเดอะเฟสใช่ไหมน่ะดูทรง
เกินไป
โคตรไว มันต้องโคตรขนาดไหนของโคตรของโคตรวะเนี่ย
อุ้ยไป เนาะ
อันนี้คือสุดโค้งใช่ไหมครับโค้งสุดโค้งใช่ไหมแบบ
หอยหายวิ่งไวเกิน
หายแบบหายไปยังไง
ลูกไปไหนแล้วไปหาไม่เจอ ตัวเล็กเกิน
เกลียดที่ไหน ไหนไหนไหน
ตัวก็เล็กหาไปไหนแล้วเอานี่น้อง
ไหนไหนไหน ไหนไหน
น้องน่ารักน้องน่ารัก
เฮ้ยอยู่ไม่คุณไม่น่าเลย
ไม่
ทำไมคุณไม่เผาอย่างนี
ไม่ใช่
้
ตัวนี้เอ้ย
ทำไม อยู่ไหน
เฮ้
อยู่นี่เหรอ
น้องไม่ถึงนี่เว้ย
โอ้
น้องเต้นได้ไหมเฮ้ดีใจไปดี
ต้องจับกินเลย
เฮ้ดีใจไปดี
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ดีใจไปดี
แล้วที่ผมอยู่ในสถานที่ประโยชน์มากเลยไปดีกว่า
ว่ามันน้องโดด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 
น้องโดดเอาน้องไปจับกับยุงยุดไปเฮ้ย NPC คนใหม่อีกแล้วเหรอ
สัตว์เลี้ยงใครนี่มันน่าทุเรศ
ไม่ใช่ของผมนะ
เอาของผมเอง
<laughs> เออของใครหรอของใครอะของใคร
ไม่ผมบอกว่าจำไม่ได้ทำไมมันชอบมาเป็นของผมเจ็บทำให้ฉันเสียหน้าในสัตว์เลี้ยงของฉัน
คุณจับเยอะอะ จับเยอะเกินไปอ่ะ
เลี้ยงผมน้อยนิด
อันนี้คุณจะสร้างกองทัพเอาไว้ทับเอาบุกอะไรเนี่ย
จ้า อุ้ย NPC มา
บุกโปเกมอนในตำนานอะ
คุณไปเอาเอมเบลมาเร็วเอมเบลอยู่ในกล่อง
ของกากมากเลยนะคุณจะเอาก้อนอะไรอ่ะ
มันตัวไหม
ทราย18ก้อนแรกเอเมโลอะนะ
ฮะ
แลกทราย8ก้อน8ก้อนเหรอ คุณเอาจริงดิ เป็นผมไม่แลกนะ
แต่ว่าเชือกยังใช้ได้
เอ้ยอย่างวะ
เชือกมันก็ใช้ได้นะผมว่า นี่ค่าเอบีซี
พวกคุณจะเอาเชือกมันเลยเหรอคือแบบมัน
เฮ้ยคุณมันได้หนังด้วย
ไม่มีประโยชน์เลยคือฆ่าทิ้ง
เอาผมทุกคนแบบ
ผมไปอับไปกระโจก่อนนะไปกระโจผมเจอตรงนั้น skill แบบเท่มากเลยช่วยจ้า
ผี โอ้ยผู้ช่วย
นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่มานี่แกไม่มีทางหนีได้
โอ้ย อ้าวผู้ช่วยเข้ามาได้แล้วเป็นไงบ้างอะ
เบรอ เอ้ย
ผู้ช่วยเข้ามาแล้วเอา
มีคนเอาคือมันคุณไปกินหมดแล้วอ่ะน่าสงสารมากเลย
ใครอะแล้วผมพาแล้วเมื่อกี้ผมเห็นใครไม่รู้เข้ามาเลย เอาไก่ต๊อกผมวัฒนาการแต่ว่ามันไม่มีเสียง
ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ยไก่ต๊อกผมวัฒนาการมันบินมาหาผม
ผมรู้แล้วนะแต่คุณไม่รู้จริงดิ
นี่ไง
อ๋อนะคุณไม่อยู่นี่นะ ก็ไปแปลก
คุณเห็นยัง
เห็นไม่เห็น มันหายไปเลยอ่ะแบบ
แล้วมาไก่ต๊อกตัวพ่อมันมาอยู่ตรงเนี้ย
มันโดนตอกไม่ใช่
โอ้ยทำไรมันใส่ไม่ดีเลยบอกให้เด็ก คนดูก็เยอะ
มัน มีผีหนึ่งคนมาหาแล้วมันก็ทำอะไรก็ไม่รู้
อายเลย
แล้ว
เอา
มันก็บิดผมไปด้วยอ่ะมันบิดของผม
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ น้องคนเล็กสวัสดีค่ะไก่ต๊อก B1 ไก่ต๊อก B2 ไก่ต๊อก B3 ไก่ต๊อก B4 ไก่ต๊อก B5 ไก่ต๊อก B6 ไก่ต๊อก
ไหนๆก็ได้ฟังอันนี้นะ
B7 ไก่ต๊อก B8 ไก่ต๊อก B9 ไก่ต๊อก
เสียงอันนี้
B10
ไหนๆก็
เฮ้ยมันมีหลายตัวจังมันแบบเนี้ย มันก็ไม่นอนกันลูก
ลูกไม่นอนไง
ใครมันมาวางใครมันบอกให้ไก่ต๊อกผมมัน แบบนี้นะ
ใครไม่รู้อ่ะ
ความจริงไก่ต๊อกผม
เป็นวิญญาณอ่ะเพื่อนรู้จักคนอ่ะ
ไม่ไก่ต๊อกมันไม่นั่งอ่ะบางทีอ่ะ
ก็มันบินเองอ่ะคุณคนบังคับไก่ไม่ได้
มันบินได้เหรอ
นี่ผมพาพ่อไปผมพาแม่นอกมาแล้วหนึ่งตัว
ผมไม่เชื่อโอ้มันอัปเดตแล้วคุณมันไปดูเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดูเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ มันช่างจ้าเหลือเกินคุ้มจริงๆที่มาเอ้ย
แบบไป
เฮ้ยคุณมีไอ้นู่นไหมอ่ะ
อะไร
คือมีคนบิดไอเอาไอ้นู่นผมไปแล้วแบบไม่คืนอ่ะ
ใครอ่ะอ๋อไอ้นั่นเหรอไอ้
มันเป็นโทรโซโทรซังอ่ะ
โทรศัพท์ผมเจอมันตกอยู่อ่ะคุณเนี่ยนั่นน่ะ
ใครเอาไปทิ้งนี่อ่ะเดี๋ยว
ผมเจอใครอ่ะแล้วคุณมันมาจากไหน คุณทำไมไก่ต๊อกมันไม่นั่งเลยมันไม่นอนไม่นั่งเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงอุ้ย
คุณทำไงมันมา
อะไรวะน่ะ500 กว่า25เลยเหรอ
คุณมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย